แล้วอย่างว่าใช่ค่ะเจ้า
เรื่องผิวใช่ไหม
อืมอืม
สาวเราก็ต้องสวยที่สุดในงาน เป็นวัน
ใช่
ถูก
ที่สำคัญของเราถูกต้องไหมคะ
อืมใช่
ทีนี้ก็เลยเข้าร่วมกิจกรรม
ค่ะ
แคมเปญของ Amado เกิด ตอบคำถามเข้าร่วมกิจกรรมว่า
ใช่
มีความอามาโดจัดกิจกรรมว่าสวยทำไม
นี่คือน้อง
ถึงอยากสวย
ใช
ใช่เนี่ยคือ
่
เฮ้ยเดี๋ยว
แต่ก็เลยเข้าความนี่วันแรกค่ะนี่
นี่ นี่ลูกคุณเหรอเมื่อกี้
ใช่ค่ะจะ
ใช่ใช่
ไม่มันเป็นภาพ before พี่พ่อ
before จะโหดร้ายนิดนึงนะคะ
ก่อนแล้ว
คุณทรายฮะถามแบบตรงๆเลยนะคือแบบ
ค่ะ ค่ะ
คือ มันเร็วขนาดไหนอะ
อ่า
ก็
คือแบบเรารู้สึกไหมดูกระจกปุ๊บเฮ้ยเฮ้ยวันต่อวันอย่างนี้เลยป่ะ
คุณกอบคือ4วันเลยดีกว่าค่ะ
เฮ้ย
4วันเห็นผลแล้วคือผิวจะรู้สึกผิวลื่นขึ้นกระจ่างใสขึ้นแล้วอะค่ะ
อืม
โอ้ยแต่อย่าตกใจว่า4 วันมันปลอดภัยหรือเปล่า
เออต้อง
ครับ
เพราะว่า
ถามก่อนเลยว่ามันตัวไหนยังไงที่ช่วยในเรื่องนี้ค่ะ
ใช่คือตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะปลอดภัยที่สุดในทั่วๆไปเลยก็คือ
อืม
อืม
ค่ะ
มีการจับมือทางเกาหลีแล้วมีการการันตีของซัมซุงอินชัวรัน
อืม ค่ะ
ซึ่งตัวเนี้ยคือถ้าสมมุติว่าเขาสืบไม่ได้ว่า
โอ้
ที่มาของวัตถุดิบเนี่ยเป็นยังไง
ฮะ
หรือสินค้าตัวเนี้ยมีที่มายังไงเขาจะไม่รับประกันตัวนี้คือตัวเนี้ยวงเงินรับประกันของสุขภาพอยู่ที่100 ล้านวอน
โอ้โห่
ใช คือปลอดภัยสุดๆเลยค่ะ
อืม
แล้วเวลาในการทานก็ง่ายมากๆ คือเป็นเม็ดฟูอย่างนี้
ครับ ฟับ
ใช่มันก็จะฟูขึ้นมาใช่
หย่อนลงไปฟูขึ้นมา
เราสามารถทานตอนท้องว่างได้เลย
อ๋อเหรอ
ซึ่งตัวเนี้ยแบบมีส่วนผสมเยอะมากจริงๆ มันเป็นกลูตาไทโอนที่เป็นแบบว่า พรีเมียมกลูตาไทโอน ซึ่งมันจะ
ค่ะ
ค่อนข้างที่จะเห็นผลเร็วกว่ากลูต้าทั่วไปในท้องตลาดมากๆ
ข้น
ใช่ในเรื่องของการเห็นผลก็คือจะเร็วขึ้นด้วย
อืม
ตัวนี้ก็จะมีในเรื่องของพวกแบบแคลเซียมคาร์บอเนตบำรุงกระดูก ใครที่แบบเราชอบกินปิ้งย่างอะไรอย่างเงี้ยสารก่อมะเร็งตัวนี้ก็ช่วยได้มันจะช่วยดีท็อก
ครับ โอ้คนไทยชอบทานเลยปิ้งย่าง
ใช่ ไม่รู้ว่าพี่กอบชอบทานแอลกอฮอล์ไหม
ใช่
ไม่เลยไม่น้อยน้อยน้อย
อ๋อไม่ทานใช่ไหมแบบบางคนอ่ะทานแอลกอฮอล์แล้วรู้สึก hang ใช่ไหมตัวเนี้ยทำให้ fresh ได้
อ๋อเหรอ
ใช่
เฮ้ยประโยชน์เยอะแยะมากมาย
<laughs>
ดีเลย
แต่ว่าไม่แนะนำนะ
ยังไงเดี๋ยวก่อนกลับคุณก็ต้องสองสามกล่องนะ
ไม่น่าพอพี่
ฮะ
เอางี้ต้องถามก่อนแล้วถ้าเกิดคนที่พื้นฐานแบบคล้ำดำมาตั้งแต่เป็นทุนเดิมเลยเงี้ยสมมติพี่ก๊อฟ
เดี๋ยวเรา
คุณมองหน้าผมทำไมอ่ะคุณนุ่นคุณเคลียร์ไปเลยคุณผู้ชมเคลียร์ด้วย
คือแค่อยากรู้ว่ามันจะมีการพลิกชีวิตยังไงได้บ้างแบบถ้าเป็นคนอ่ะอย่างพี่ก๊อฟเลยกรณีเคสพี่ก๊อฟเป็นสมพลของเรา
เออเออ
ใช่ค่ะก็คือพอทานเข้าไปมันก็จะทำให้ตัวของเม็ดสีผิวของเมลานินนะคะ
ค่ะ
จากที่เคยสร้างสีน้ำตาลมันก็จะ
อืม
สร้างเป็นเม็ดสีชมพูมากขึ้นผิวเราก็จะเริ่มขาวขึ้นเดี๋ยวเราลองไปดูวิดีโอวันเปิดตัววันงานก็ได้
อ๋อ เออ เอาได้ขอดูหน่อยขอดูหน่อยไหนไหนจับมาซิจับมาซิ
อ่า ค่ะ
นิกาผู้ศรีค่ะคุณเจมส์นะฮะจะดูแลใน
นี่นะนี่นางฟ้าเหรอฮะ
นั้นเปิดงานเป็นการจับมือกับทางเกาหลีอะค่ะ
จอยธุรกิจกับทางเกาหลีอะ
ครับ
ใช่
คุณลิซ่าเป็นพิธีกรเนาะ
ใช่ก็มีนี่ก็คือจะบินไปที่เกาหลีเลยค่ะไปดูในเรื่องของวิธีการผลิตแล้วก็จะมีการเซ็นสัญญาร่วมกัน
ค่ะ
อืม
คือถ้าไม่ปลอดภัยจริงเขาจะไม่การันตีขนาดนี้
อืม